กอก็ได้
ใช่แล้ว
ถ้าไม่มีส้มนะกล้วยเครือนี้ก็ร้อยเท่าไหร่
ร้อยเท่าไหร่วะเฮ้ย
120 บาท
บอก
นี่หมดเครือเลยเออแมนนี่
อันนี้ก็ 120คือกัน
120หมด
120 บาทหมดทุกเครือ ถ้า FC คนไหนสนใจ มาเลยบ้านหน้าบ้านยายอุ่น นั่งกกปุกหรือเพื่อนนอนอยู่นี่กระปุกเอาเด้อ <laughs> เมื่อวานนี้เห็นนอนอยู่อะ
อยู่ไหน
แล้วก็ฟักทอง
เนี่ย รู้สึกว่า
55 ค่ะ
มันยูดลงเลย
อะไร
อันนี้
เออ อันนี้แหละมันหนักเนาะยายเนาะ
เออข้ามขึ้นอีกมันหนักนะคุณยายโอ้
เหรอ
เออไม้อ่อน
แมน
อ๋อต้องใช้
ไม้มันอ่อน
เอาไม้นี่มาค้ำตรงนี้ยายนี่นี่
เออ
ค้ำขึ้น
นี่นี่
ไม่เบนรู้สึกเหมือนมันลงมาอย่างนี้
มันกอง กองนะมันกองกลาง
นี่กล้วยค่ะ กล้วยนะคะ ต้องการซื้อกล้วยซื้อฟักทองก็มาหน้าบ้านยายอุ่นค่ะ
สาธุ ค่ะพี่
ยายอุ่นเพื่อนก็
จงไปเฮากันในแม่เตะ
ธนพรนะคะสวัสดีค่ะ
เอาแอบนี้มันก็สร้างมาแล้วบอกเฮ้ย
ยายอุ่นใส่บาตรค่ะ
ยัง
ยังมีหันหอด
เดินเมื่อ
ยังโหดอยู่มันไก่เลยเนาะ
ชอบคนละยางหอด
ยะนั่นยางเมื่อล่ะ
เออ ออกกำลังมือละ
เอากำลังมือเราได้ปอกปอก
อาการน่าเป็นห่วงเวลาเราแก่ก็แบบนี้ล่ะ <laughs> ตอนนี้ยังไม่แก่
ต้องใช้ไม้พยุงเลย
เออ
ยังไม่แก่น้องๆเอ๋ยละตี
แม่นอ่ะยายเอาสกอนดิ
เออ
เอาเพื่อสดเด็ดของยายเข้ามาพี่ยังไม่แก่หรอกน้องเอ้ย
ยังไม่แก่ดอกน้องเอ๋ยล่ะ
เอายาย เอ อเฮ้ยยายอุ่นร้องเพลงเข้ามาดูเลยค่ะ
กล้วยนะคะ
ในช่องยายจำลองนะคะ
กล้วยหนึ่งหวีราคาเท่าไหร่คะถ้า
กล้วยหนึ่งหวี
โกยเราอีก15 บาท
15 บาท
15 บาทค่ะ
15 บาท อันนี้10 บาทเขากินแล้วสองอันอ่ะ
ใช่
บอกเออ10 บาทก็ขายไปเลย
10 บาทแน่10 บาทค่ะ
ใช่10 บาทก็ขายค่ะแม่บอกนะคะ
สวัสดีตอนเช้าคุณยายจำลองอยากได้เบอร์โทรของยาย สั่ง
คิดถึงยายอุ่นค่ะ
ของ
คิดถึงก็
083
นี่เลยค่ะ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ โฆษณายาวขอบคุณค่ะ
971
ชมให้นะคะ
2510ค่ะ
พี่ตาโตนะคะ พี่คาโต้นะคะ
โทรศัพท์ใครนะ
พี่คาโต้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ยักษ์ดังตรง
โทรศัพท์พี่ติ๋ว แม่นบอก
อืม
เมนบอก
อืม
เบ้นจ้ะเบ้นเบ้นจ้ะ
เอาก็คือมีอันนั้นเจ้าอยู่
อ้าวก็เบ้นเบ้นดูตรงนั้นก็มาเปิดตรงนี้ไง
โอ้
นี่มันก็จะขึ้นเรื่อยๆอ่ะก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆตื่น
เขาตื่นแล้วบ่บ้านนู้นเนาะ ทำไม
จังเหลว
แล้วใส่บาตรนะปูผูกแม่เต็มหน้าบ้านเลย
หลาย
โอ้โห
ไปเอาไหม พี่ติวน่าจะไปเดินไปเอา
ไม่ทัน
ไปถ่ายลุงพล
บรรยากาศนะ
เฮ้ ลืมบอกให้พี่ติวด้วย
ไปไม่ทันนะพี่ติ๋ว <laughs> เดินไม่ไหว
เขาก็เยอะ เขาก็เยอะซื้อแต่ได้เนาะพวกเขามาขายของอยู่หันก็
ใช่
พวก YouTube เขาก็เขาทำบุญเนาะ
คอยว่ายังครูบ่ได้ไปทางนั้นเด้ก็เลยบอกให้ไปแหละนะ
เออมีมนต์เพิ่นไปแล้วก็เพิ่นก็ไปล่ะ
สวัสดีป้าใจมา
เดินทีนี้ก็ดีนะคะเพราะว่า
เพิ่นไปแล้วเพิ่นไปแล้วไม่ได้เพื่อใส่นะ
ตาชาญนะคะก็มานะคะทำบุญทุกเช้านะคะ
ตาชาญก็ไปเก็บ
เป็นน่าประทับใจมากเนาะ
โอ้ ตอนนี้นะปู่ซานเพิ่น คิดดีทำดีแล้ว
เป็นสัง กะลีแล้ว
เพิ่นบ่ได้คิด
บ่าวแสวงเพิ่นพันมือแล้วก็เงียบจิบเลย
ล่าหลังไร เพิ่นคิดก้าวหน้าแล้วเด้อปูซานตอนนี้นะ
ได้แล้ว
คิดดีทำดี
เบิ่งอธิษฐานเสื้อบาทก่อนเด้อ
เพิ่นก็จะได้ดี เพิ่นก็จะถูกหวยอีกได้ถูกทุกงวดเลย
Good morning FC for USA
ปูซานนะดู
บ่
ยาย
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ปูซานนะถูกเลขถูกงวดได้แล้ว
บ่
ใช่
นะอู้
แม่
โอ้
อีหลีเรื่องจริง
นี่ ยายเสือกำยายไม่ได้ซื้อเลขเด้อ
เรื่องจริงพี่หาไทยทิพย์สวัสดีค่ะยายอุ่นวันนี้มา
เอาสาธุ
เดี๋ยวนะ
ไม่ทันใส่บาตรเลยสาธุ
สาธุข้าพเจ้าขาวมานางดอกโบ
ทันค่ะทันค่ะ
ยกพลโลโหถวายพระพุทธถวายพระธรรมน้อมนำตักบาตรพระสงฆ์ตรงต่อพระนิพพานขอให้พบดวงแก้วขอให้แก้วจากปองมารขอให้พบพระสิอานตาการอันใกล้นี่เถิดสาธุ
ใครเดินมานะ สาธุอนุโมทนา
อนุโมทามินะคะก็เป็น คำขอพรก่อนที่เราจะทำบุญ
ข้าเพิ่นกลับมายังซื้อเพราะว่าเพิ่นก็ละนะ
ยายอุ่นคะปู่อาการหนักมากเลยค่ะพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง ปู่ไหนคะ ปู่มหามุนีมาช่องเบน
ไม่ใครอาการหนัก
ปู่ไหนคะ FC ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะพี่
สงสัยปู่มณีนะพูดมากเลยอาการหนัก
เออ
ไม่ยอมรับยอมนอนกลางค่ำกลางคืนตาโล่ตาล่าอยู่หั่นล่ะ ไม่มีใครกล้าว่าไปลาวเด้อน้องตะกอย
เพิ่นว่าอาการหนักนะบ่ ปู่มณีบ่
กดไลค์กดติดตามหลายรอบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปไปด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆเลขวันนี้
นี่มัน
ทะเบียนรถของหนุ่ม น้อง บุญช่วย
มีว่า ขาวๆนั้นมันตะบางก่อน
ใส่บาตรนะคะ บุญใส่บาตร
เห็นบ่
มันหมาได้เยอะลอง
โอ้ยชมควันปากพะยะค่ะ
มันเราคุณรอ
อยากได้ยินคำนี้จังเลย
มาก็อย่าร้องสิ
ก็เลยอ้วน
จะรีบส่งสาวเราได้เฮ้ยคนจะคนไปสิเลย
เริ่มอ้วนกันก็เอ็ดบุญนะเด้ กันนึ่งข้าวเย็นได้วันนี้นะ เพราะเฮา
มารับคำอวยพร
มันไม่มีใครกินข้าวบ้านมีแต่คนกินนอกบ้านและข้าวเย็นมันเยอะ
ค่อยซื้อตั้ง7 ใบเด้อ
ฮะ
ค่อยซื้อลอตเตอรี่ตั้ง7
สาธุ
โอ้
มันในกว่าเนาะยายเนาะ
มันหมานได้เลี้ยงเลยเด้อ
เอาสิได้ไปใส่ซองให้เพิ่นนี่
ขอบคุณค่ะจากสระบุรีกทมครับพี่สุพจน์
ทำบุญทำทาน
คนด้านนอกนะคะขอบคุณค่ะ
มาเด้อละอวยพรละเด้อ
ทะเลเตขอบคุณค่ะ morning น้องเบส
อ้าวอวยพร
มาไหล
น้องเบน
แม่เบ้น
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะรับพรจากอุ่น ตักบาตรแล้วก็รับพรจากแม่อุ่นกันเลย
อ้าวสาธุสาธุอันนี้ก็ตักบาตรแล้วก็บุญกุศลก็เฮยย้อนไปหา FC ทุกคนนั่นแหละเด้อให้มีความสุขความเจริญเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสุขกายพลาใจเด้อสุขภาพแข็งแรงทุกคนละเด้ออยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ดี
บิ๊กบิ๊ก
นอนหลับเขาเจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาเจ้าได้แก้วมณีโสดโทษหายาฟานมันหายาวเบดเด้อ
ไอ้
นอนหลับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเด้อ เจ้าคิดเต้าน้ำก็เฮอน้ำไหลนองคิดเต้าทองก็เฮอทองไหลโยคิดเต้าเงินคำแก้วเฮอหลั่งไหลเข้ามาทุกมื้อทุกวันมาสู่กระเป๋าเด้อแล้วก็คุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองเด้ออยู่ดีไม่แห้งทุกคนละเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสาธุ
สา
จบแล้วได้บัดนีุ้
ธ
มาไม่ทันก็
มาก็ไม่ถึงมาไม่
พี่หัตถยา พี่ลุงนภานะสาธุค่ะ
มากระบทันจ้อย
กดให้แล้วครับขอบคุณค่ะ
หาใส่ยางยี่โฮดอันพักกันเนาะ
ปัชรินนะ พี่สลีเตนะ
บ่
ขอบคุณค่ะ
ยี่โฮดพักอันมะเขือ
อ่าถูก
ถ้าอย่างก็
ข้าง
สาธุสาธุนะจากสระบุรีกดให้แล้วนะคะ
เสียดายอยู่มันทำมันใส่อย่างอันนั้น
ขอบคุณค่ะ สาธุยายอุ่นใส่บาตรใช่แล้วค่ะแม่จะ
น้องเมย์ไม่ได้บอกเจ้าไปฟ้อนนำบอก
เดินกลับนะคะ
ยาย เหน่งน้องเหน่งน้องเมย์น้องเหน่งนะ
ค่ะ อนุโมทนาบุญกับยายอุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่บุตรนะคะพี่
บอกว่า
หญิงพี่บุตรนะ
7 โมงมันว่านะ
ชาลงไปกลับไทยไปเยี่ยมยายอุ่นขอบคุณค่ะ
7โมงก็ลำ มาลำด้วยนะย่า
ค่ะ
ก็พูดแค่นั้นเถอะ
เนี่ย พระน่าจะมีโยมค่ะ คนเข็นรถตามสักคน
ก็พูดแค่นั้นเนาะ
ถ้าไม่ห้ามยู
ยาย
7โมงมาลำจ้อยเนี่ยลำสงสัยลำสลองอะไรนี่
ทูบเบอร์ชาวบ้านคนก็คนเดินตาม ตอนนี้นะคะเราก็จะมีตาชาญนะคะที่
ของเมย์นะ
เออ
ช่วยนะคะ ถือของให้นะคะ
โชว์ถือของให้แสวงก็ไม่มาจ้ะเหรอ
พี่เชษนะคะพี่เชษฐพงศ์นะคะขอบคุณค่ะ
เอาเขาไปอยู่กับลูกกับเมียเขาแล้วทำไม
ชาติ
นั่นล่ะ
จะให้มาด้วยยาย
ยายนี่เนาะพี่ลุงอรุณกดให้แล้วค่ะ
ยายเจ้าก็อย่าจมหาหลาย
สงสัยแต่ชาติปังก่อนนะเป็นลูกแม่กันจริงๆโอ้ยลำไรอยู่
ขอบคุณค่ะยายอุ่นน้องเบ้นค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เอ็ม
จะให้มันไป เอากับข้าวพระนี่แหละ
คิดฮอดคิดฮอดอัน
จมหาทุกวัน
ลุงแหวงมากกว่าแล้วนี่สงสัยลูกแกจริงๆอะ
เอาเห็นมีแม่ลูก
จมหา
น้องเบ้นทำไมไม่
แต่ชาติก่อนเพ
ทุกวันจมหา
ทำกล้วยฉาบ
นเลยแล้วได้มาพบเดียว
ทุกครั้ง
ขายคะกล้วย
สัน มันก็จะเป็นลูกแต่
แต่
สวย
ชาติก่อนเพนละ
ว่าลุงเหวงมานะเบาตีนเบามือ
ช่วงสายๆจะม
เออ
เล่าเอ็ดมือตักน้ำตักใน
ี แม่ค้า
กันนั่นแหละเราก็ขึ้นฮอดล่ะ
ไปเลยละยายเล่าเลย คือนอนเลยบัดนี้
น่ะ
ตักน้ำตัก
กิน
ไข่ย่า
เอ็ดเอา
เบิดเราได้
ชินะคะ
เข้าไปสีเอาไปเหลือเอ็ดเบิร์ด
ไข่นี้แผงละ100 บาท
กินเบิดเราได้น้ำมาจากไว้เฮอนะก็ดี
นั่นล่ะ
แล้วก็ยายก็กินน้ำบาดาลอันนี้แล้วโอ้
ล่ะ
ไม่ก็เอาเลยว่ะ
แต่เก้ามาตักน้ำตักเหลือเฮ้ยนอเธอจะขึ้นฮอดฮอดละอันนั้น
นั่น
จมหาทุกวันเด้อลุงแหวงเด้อข้าเจ้าเบิ่งซองคอยน่ะเด้อยายอุ่นจมหาทุกคู่มือ
อย่าดม
ไม่เยซอยังได้หนีเว้าไปเว้ามาเนี่ยหรือว่าพี่แวงนะคะเพิ่งมาได้1 เดือนนะคะ
เด้อ จ้าสวัสดีค่ะน้องเอ็มจ้า
แต่พี่บาทนะคะอยู่กับแม่อุ่นนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
นานมากเลยค่ะ
จ้ากดให้แล้วค่ะจ้าขอบคุณค่ะ
เนาะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ FC พี่บาทนี่โอ้โหอยู่กับแม่อุ่นจนเนาะจนขนาด
ขอบคุณนะคะ
โยกกับ
อันนี้
นี้นะคะ
บักบัดก็เป็นน้องนี้
ไหม
พี่แหวงมา 1 เดือนนะ
เนาะ
อันนี้นะ
คะ
จ้าเพราะว่า
อันสมบัติเมธานีอันนี้นะลูกแกจริงๆเลยดูนะนี่ร้อยวันพันปีเขารู้
ใช่แล้วค่ะ
อืม
นิสัย คือหมายคำว่ากุ้ง กุ้งในบ่อยังไงก็ตายแง่แก่ <laughs> กุ้งตายแง่แก่ค่ะ โอ้ เมื่อคืนนี้
ฝันดี
กินยำกุ้ง โอ้โห ยังไม่หมดเลยยำกุ้งอ่ะ
โอ้ย เมื่อแต่งตัวกันเด้อไป
อะไรนะ
กินยำกุ้งยังไม่หมดเลยเนาะ
โอ้
โอ้
ไม่กินข้าวบาจิโก
ไข่ค่ะ แผงละ 100 บาทค่ะ ตอนนี้ถาดจะไม่พอกันแล้วนะคะ เพราะว่าจะมีมาประมาณหนึ่งเครือสองเครือนะคะ เพราะว่าไม่เยอะนะคะ สาธุค่ะ รับพรยายมาแล้วเข้ามา
จะรับ
พักผ่อนนะคะ หลับ
จะเพิ่งร้อง
ยายจะไปยังมื้อนี้
อยู่บ้าน
ไปเถอะ
โอ้ นี่ยายบ่ได้ไปไสได้เด้อ มาซื้อมาอุดหนุนยายอุ่นหน่อยนะคะ FC ถ้ามาวันนี้ค่ะ มากล้วย แล้วก็อันมะขามหวาน มะกระบก ฟักทอง แตงโม มีหมดเลย มาอุดหนุนยายหน่อยนะ วันนี้ถูกเลขแล้วก็มาเบิ่งเลขแล้วก็
นะคะ อ๋อ พี่เชษฐ์นะ พี่เชษฐ์บอกว่า
ส่งเงินเข้ามา
อย่าลืมเรื่องภาษีเงินได้นะครับ เป็นห่วงทุกช่องเลย
อะไรนะ
แอดเบนเขาเพิ่นบอกว่าเป็นห่วงเรื่องภาษีของทุกช่อง ของแอดผ่านค่ะ พอแอดนะคะ ยังบ่ได้จักบาทอยู่ <laughs> ของแอดนะคะ
เป็นห่วงภาษีรายได้
ก็เรื่อยๆ ค่ะ ทุกที่อยู่กับลุงนะคะ
ต้องไปยื่นไหน
เป็นเสียภาษีบอก
อ้าว เสียภาษี
ทุก